สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกหนึ่ง มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง หลังจากนั้นมีการย่อตัวต่ำสุด ทิ้งตัวลงมาทำระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดสองสาม และมีการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ อ่อนตัวลงจากวันก่อนหน้าประมาณ สิบเก้าจุดห้าสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นักลงทุนในตลาดทองคำลดความต้องการถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลง หลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการรายงานว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ของสหรัฐโตขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในไตรมาส สาม ซึ่งสูงกว่าการคาดการณ์ที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำตลาดโลกหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา ซึ่งระดับดังกล่าวราคาทองคำสามารถทรงตัวได้นานกว่า สี่ เดือน ส่งผลให้ราคาทองคำดิ่งลงอย่างต่อเนื่องและมีการทำจุดระดับต่ำสุดในช่วงท้ายตลาด โดยราคาทองคำมีการย่อตัวต่ำสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคม ขณะที่กองทุน Hedge Fund ได้มีการเทขายทองคำออกมาจำนวนมาก เนื่องจากกังวลว่านักลงทุนจะมีการไถ่ถอนเงินลงทุนออกจากกองทุน และราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันจากสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีการปรับตัวดีขึ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ยังคงมีการถือทองคำเท่าเดิมณระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบจุดห้าหนึ่งเก้า ตัน ขณะที่กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเก้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสาม มีการอ่อนตัวลง หนึ่งจุดศูนย์หก เหรียญ ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง มีการบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามสองสี่ศูนย์ มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองหนึ่งห้า มีการอ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากข่าวที่ว่าบริษัทมอร์แกนสแตนเลย์ สมิธบราวนีย์ แนะนำที่ปรึกษาทางการเงินให้ถอนเงินลงทุนของลูกค้าออกจากกองทุนของนายจอห์นพอลสัน ซึ่งเป็นผู้คาดการณ์ราคาทองคำในเชิงบวกมาเป็นเวลานาน โดยข่าวนี้ทำให้นักลงทุนคาดการณ์กันว่านายพอลสันอาจจำเป็นต้องระบายการลงทุนในทองคำออก ขณะที่นายเจฟฟรีย์ ซีกา เจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของบริษัทซีกาเวลท์แมเนจเมนต์กล่าวว่ากองทุนเฮดจ์ฟันด์หลายแห่งกังวลว่ายอดไถ่ถอนการลงทุนของลูกค้าจะเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากกองทุนเฮดจ์ฟันด์ดังกล่าวสามารถทำกำไรได้ต่ำกว่าตลาดในปีนี้ ขณะที่ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff ยังคงเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมในตลาดทองคำ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ผ่านร่างกฎหมายลดการใช้จ่ายด้านกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลค่า หกจุดสามสาม แสนล้านดอลลาร์ และมีการคาดการณ์ว่าวุฒิสภาสหรัฐจะผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวในวันนี้เช่นกัน การผ่านร่างกฎหมายลดการใช้จ่ายด้านกลาโหมมีเป้าหมายที่จะทำให้สหรัฐสามารถหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางด้านการคลังได้ ขณะที่บรรดาผู้นำพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ประกาศเลื่อนการลงมติร่างกฎหมายภาษี ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางด้านการคลัง เนื่องจากร่างกฎหมายดังกล่าวไม่ได้รับเสียงสนับสนุนมากพอจากภายในพรรคที่จะทำให้สามารถผ่านการลงคะแนนเสียงได้ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะเลื่อนการประชุมออกไปจนถึงช่วงหลังคริสต์มาส โดยนายจอห์นโบเนอร์ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ยอมรับว่าไม่มีเสียงสนับสนุนมากพอสำหรับร่างกฎหมายของเขาในการผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร โดยนายจอห์นโบเนอร์ระบุว่าขณะนี้เป็นหน้าที่ของประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐในการทำงานร่วมกับวุฒิสภาของพรรคเดโมแครตเพื่อทำข้อตกลงในการปรับลดยอดขาดดุลงบประมาณ โดยข้อตกลงดังกล่าวอาจช่วยให้สหรัฐสามารถหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางด้านการคลังหรือว่า Fiscal Cliff ได้ ซึ่งความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff ยังส่งผลกดดันต่อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นราคาทองคำ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้โดยให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง แนวต้านประเมินไว้บริเวณโซน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แนะนำว่าระหว่างวันหากราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาเข้าใกล้บริเวณแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคายังไม่สามารถผ่านได้ นักลงทุนยังคงต้องระมัดระวังการทิ้งตัวของราคาทองคำ โดยประเมินโซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ถึงโซนแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วยังคงเน้นการลดพอร์ตการลงทุนเช่นเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากราคาทองคำมีการขยับขึ้น แต่ยังไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับหน้าผาทางด้านการคลัง ส่งผลให้ราคาทองคำยังคงมีความผันผวน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ